สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวทัดอินดี้อีกแล้ว นะครับมื้อนี้กลับมาเบิ่งสวนนะครับ ผลผลิตชุดแรกนะครับของสวนสุวรรณวงศ์นะครับ ของ บ่าวทัดอินดี้นะครับ ตัดไปเลยอาทิตย์บางหันชุดหนึ่ง อันนี้มาเบิ่งครับนี่แต่ละต้นนะครับ แต่ละต้นโอ้โหดกมากๆนะครับ นี่ เบิ้งครับต้นนี้โอ้ นี่ชุดแรกนะครับ จะย่างเข้า สิบเอ็ด เดือนนะครับ สิบเอ็ด เดือน นะครับผม นี่นะครับ ผลผลิตนะครับ ให้พี่น้องชมนะครับสวนฝรั่งกิมจูที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใครสนใจนะครับ นี่นะครับ ต้นหนึ่งนี่โอ้โหต้นนี่ไหม คุณนะครับ นี่มาชมบรรยากาศนะครับกับ ห่อชุดแรก เต็มสตริงเลยครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ อาทิตย์ที่แล้วลองเก็บไปแล้วนะชุดหนึ่ง ได้ประมาณสี่สิบโลนะครับ นี่ก็ห่อเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับพี่ ให้พี่น้องชาวสวนหรือว่า คนที่สนใจอยากปลูกฝรั่งนะครับดูให้เป็นวิทยาทานนะครับชื่นชมสวนของนิทัศน์ บ่าวทัดอินดี้นะครับ นี่ฮะโอ้โห มองไปนี่จะขาวไปหมดเลยฮะเดี๋ยวเราไปเดินชมดูนะฮะ ว่าเป็นยังไง นี่ฮะ โอ้ เดี๋ยวฮะดูดูดูกันนะฮะ นี่ก็มีการ ไดหญ้านะฮะรอบโคนต้นนะครับก็มีทำไปเรื่อยๆนะฮะ วันนี้นะฮะกับบรรยากาศที่สวนฝนตกปล่อยๆนะฮะ เราก็ อาจจะเก็บผลผลิตอีกนิดหน่อยนะฮะเพื่อ ที่จะไม่ให้ตกค้างนะฮะอะไรที่พอเก็บได้เราจะเก็บนะครับ นี่ฮะดู ตรงนั้นนะฮะโอ้โห ดูสิฮะ กิ่งนี่โน้มเลยนะฮะ กิ่งนี่โน้มเลยดอกก็จับขึ้นมาอีกนะเนี่ยฮะดอกก็มีมาเรื่อยๆนะฮะ จะได้ห่อกันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สวนฝรั่งที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมใครสนใจก็ ผลผลิตนะฮะก็โทรที่ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ดหกสี่แปดนะครับ ติดต่อได้เลยกับบ่าวทัดอินดี้หรือสอบถามนะฮะวิธีการ หรือต้องการกิ่งตอนก็มีนะฮะกิ่งตอนเราก็ตอนไว้อยู่นะฮะนี่ฮะอาจจะไม่เหมือนใครฮะแต่เราก็ตอนไว้อยู่ ตอนไว้อยู่เพื่อขยายเพิ่มสวนนะฮะ นี่ นี่นะครับดอกก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ดูผลผลิต โอ้ย โอ้โห นี่ฮะ สวยงาม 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 สวยงามเลยทีเดียว นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อัปเดตความเคลื่อนไหวในสวนนะฮะ ตั้งแต่ที่ทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นพัฒนาการหรือการเปลี่ยนแปลงของสวนของบ่าวทัดอินดี้นะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเพิ่งเข้ามาติดตามก็กลับไปดูคลิปเริ่มต้นนะฮะ ก็จะเห็นว่าสวนตั้งแต่เริ่มต้นปลูกกันยังไง ดูแลจนได้ขนาดนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่าวันนี้ก็เอาบรรยากาศในสวนนะฮะมาให้พี่น้องชาวสวนฝรั่งกิมจูดูนะฮะ ว่านี่ฮะมองไปนี่ขาวหมดเลยฮะดูสิฮะโอ้โหเดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศช่วงนี้สักหน่อยนะฮะมองไปอย่างนี้ นี่ฮะใครนะฮะที่สนใจจะสอบถามนะฮะก็โทรมาได้ที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ แปดนะครับโทรมาได้เลยนะครับหรือว่าใครต้องการกิ่งพันธุ์จากสวนก็ติดต่อเข้ามานะฮะเราจะตอนกิ่งไว้ให้นะฮะกิ่งพันธุ์นี่เป็นฝรั่งกิมจูแท้นะฮะมาจากนครปฐมนะฮะไปรับเองไปรับเองเลยนี่นะฮะวันนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องชาวสวนฝรั่งกิมจูหรือลูกค้าทั่วไปที่สนใจนะให้ได้ดูกันนะฮะก็เดี๋ยวจะได้อัปเดตกันเรื่อยๆนะฮะฝากทุกคนนะฮะเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทัดอินดี้นะฮะภาษาอังกฤษนะฮะ T O U C H I N D Y นะฮะ Touch Indie นะฮะเข้ามากดติดตามแล้วก็คอยชมกันไปเรื่อยๆนะฮะว่าฝรั่งสวนนี้จะขยายไปยังไงนะฮะก็ฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับให้ดูบรรยากาศช่วงท้ายนะฮะอ่านะครับวันนี้บ่าวทัดอินดี้ก็ลาไปก่อนนะครับ